สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง อันเดอร์คัท กันนะครับ ทรงนี้ตัดรอดทุกคนนะครับ อันเดอร์คัท นี้ผมจะไม่ skin fade นะครับ ผมจะ
เคยทำตอนเล็กๆช่วงทำนั้น
ไล่จอนเป็นนวลๆเอานะครับ
ช่วงนั้นไม่ผ่าน
ตามคลิปไปเลยนะครับ แบ่งผมก่อนนะครับ อันเดอร์คัท ด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะเอาออกประมาณไหนนะครับ ไว้เซ็ตผมได้ด้วยนะครับ อันเดอร์คัท ด้านบนจะยาวหน่อยนะครับ ใช้ฟันรอง หนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นทรงนะครับ ไถเผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นสูงไปเลยนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ จะใช้เบอร์สองเบอร์สามก็ได้นะนะครับ แต่ผมใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมว่า หนึ่งจุดห้า มันกำลังสวยนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับ ด้านหลังก็ ไถเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ให้หัวทุยนะครับ ทรงนี้ผมจะไม่ skin fade นะครับ ผมจะ ไล่แค่นวลนวลตีนผมนะครับ ขึ้น หนึ่งจุดห้า แล้วก็จะขึ้นด้วยฟันรอง ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อสะบัดตีนผมเงาๆนะครับ นวลๆนะครับ จะเป็นงานสไตล์ของผมนะครับ จะไม่ตัดขาวนะครับ ตรงไหนหนาก็ใช้หวีเก็บหน่อยนะครับ ต่อไปครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นฟันเฟสสองชั้นนะครับ ในการสร้างเงานะครับ นี่ครับ ตวัดแป๊บเดียวก็เงาสวยเลยนะครับ ใครยังไม่ชำนาญก็ ทำช้าๆก่อนนะครับ ทรงนี้ตัดรอดทุกคนนะครับ ผมอยากสกก็ตัดรอดนะครับ ทรงนี้ เสร็จผมด้วยหล่อเลยนะครับ ทรงนี้ เซ็ตผมแบบสไตล์ทรง side part นะครับ หล่อเลยนะครับ อันเดอร์คัทหลังทุยนะครับ ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ ในการสะบัดเชื่อมนะครับ การสร้างเงานะครับ ตีนผมนะครับ จะเป็นสไตล์ช่างลุกนะครับ จะตัดแนวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบงานขาวๆนะครับ ชอบงาน ไล่นวลกลืนนะครับ เงาเงานะครับ ก็มาหาเราได้นะครับ ผมตัดหัวละร้อยนะครับ ทุกทรงนะครับ ข้างๆก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ จอนผมขอเป็นจอนขาวนะครับ ใช้เบอร์ศูนย์นะครับ จอน ตัดแล้วหล่อเลยนะครับทรงนี้ครับตัดเสร็จแล้วเซ็ตผมนี่ หล่อเลยนะครับตัดสะเซ็ตนี่ เหมาะมากครับทรงนี้ครับ สำหรับคนเอเชียนะครับ ต่อไปผมจะมากันขอบนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับผมจะกันโค้งๆลงมานะครับ จอนเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการแล้วก็ให้ช่างถ่ายคลิปนะครับเพื่อแบ่งปันนะครับ กับ เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ ด้านบนผมจะออกแบบให้ลูกค้าเลยครับออกประมาณนะครับเก็บไว้เซตได้ด้วยนะครับ นี่ครับรอเลยครับ ตัดทรงนี้นะครับ คมเลยนะครับ เหลือกันลงมีดโกนแล้วก็ซอยข้างบนนิดหนึ่งก็เสร็จเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครเก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมจะมาใช้กรรไกรฟันปลานะครับซอยนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะออกอยากสมนะครับ ก็มีความหนาหน่อยนะครับ อาจจะซอยลดเนื้อผมหน่อยครับ ให้ครับรอเลยครับ เหมาะมากครับ ทรงนี้ครับเข้ากับลูกค้าเลยนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับเนี่ยเงาสวยเลยนะครับตรงจอนี่ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม